ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
มนุษย์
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 ไม่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องzing's vlogจากกัมพูชานะคะ แล้วก็วันนี้เรามาเปิดคลิป 2 คน แล้วก็ถ้าเห็นมา 2 คนเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิป challenge แล้วนะคะ คือคลิปในวันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากคลิปก่อน คือคลิปที่ให้เขา เดาคำภาษาไทยที่ออกเสียงคล้ายๆ กับภาษาอังกฤษนะคะ คือว่าถ้าคนที่มาดูใหม่ๆ อย่างไม่ได้ดูคลิปก่อนก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ให้ดูนะคะ คือคลิปในวันนี้ก็เอาคำศัพท์ของภาษาไทยที่ออกเสียงคล้ายๆกับคำศัพท์ ภาษาเขมรคือให้เขาออกเสียงตาม อยากรู้ว่าเขาออกเสียงถูกหรือว่าผิดนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนกัมพูชาดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราพูด
3,000 years later.
คือแบบว่าถ้าเราเอาคำศัพท์ที่คล้ายกับภาษากัมพูชาเนี่ยมันยากกว่าคำศัพท์ที่คล้ายกับภาษาอังกฤษ
ใช่ กับภาษาอื่นๆ
เพราะว่า เราเป็นคนกัมพูชาแล้วคำศัพท์ที่คล้ายกันดังนั้นน่ะเราพูดทุกวันเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้เราไปพูด
อือฮึ อืม ให้ เราพูดใช่
เป็นภาษาไทยแบบนั้นน่ะมันง่ายจะผิดมากเลยอ่ะ
มันอาจ ใช่มันง่ายผิดมากแล้วก็สำหรับคนที่เขา
อืม
ไม่เคยเรียนภาษาไทยอีกมันก็ ผิดเยอะกว่าที่คนที่เรียนภาษาไทย
อืมใช่
ใช่
อืมเหมือนพวกเราอะที่เคยเรียนภาษาไทยแล้วเนี่ยเวลาที่พูดมันพูด
ใช่บางคำมันก็ผิด
อืม ผิดอยากจะพูดเป็นภาษาไทยแต่ว่าพูดออกเสียงเป็นภาษาคำศัพท์เขมรคือแบบนั้นน่ะอืม
อืม ใช่ใช่ใช่โอเค ก็เราเริ่มเลยนะคะ
เตรียมรู้ให้นะ
โอเค
จ้ะ
โอเคคำที่หนึ่งก็คืออารยธรรม
ละเอียด อารยธรรม
โอ้
โอ้
อารยธรรมภาษากัมพูชาคืออารยธม
คืออารยธร รมอือฮึ
หรือ อารยธม
ใช่
ดังนั้นมันคล้ายกันมากอะเวลาพูดมันอาจจะผิด
ใช่คล้ายกัน อือฮึคำที่สองก็คือโฆษณา
โฆษณา
อีกครั้ง
โฆษณา
คำที่สามก็คือคำว่าปัจจุบัน
ปัจจุบัน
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 ปัด
ปัดปัด
เหมือนปัดเจ
ปัด
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ปัจ
ปัจจุบัน
บันบันบัน
ปัจจุบัน
บอบอบอบัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
เออ
อ๋อ โอเคคำที่สี่คำว่าจักรวาล
จักรวาล
ไม่ใช่
จักรวาล
วาน
จักรวาล
จักรภาษากัมพูชาก็คือจักรวาล
จักรวาล
ตัวจักรวาลจักรวาล
จักรวาล
จักรวาล
เออ
คำที่ห้านะคะคือคำว่า บรรยากาศ
อืม
<laughs> บรรยากาศ
75 years later.
บรรยากาศ
บรรยากาศ
โอเค
บรรยากาศภาษาเขมรก็คือ
ปริ
ปริยากาศ
ที่หกคำว่าประชาธิปไตยสี่พยางค์
บนเพียง
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย ประชา
ไม่ใช่
ประชา
ประ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
โอเค ต่อ
คำที่เจ็ดคือคำว่าพิจารณา
พิจารณา
โอเค
พิ
น่าจะโอเคอ่ะ
โอเคถือว่าได้ละกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่นิสิตที่เรียนภาษาไทยเนาะโอเคป่ะต่อไป
นิสิตก็ไม่ได้อะเพราะยังเด็กอยู่อะ
ขอโทษ ป่ะคำที่แปดใช่ไหม
มนุษย์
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 ไม่
มนุษย์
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 นุษย์
มนุษย์
เออ
โอเค
คำต่อไป
คำว่ามหึมา
มหึมา
โอ้เมื่อกี้เธอจะดักเอือ
คำที่เก้าคำว่ากรรไกร
กรรไกร
คำต่อไปคำว่าเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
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 ไม่ใช่ เศรษฐกิจกิจ
เศรษฐกิจ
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 โอเค
โอเคภาษากัมพูชาคือเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจใช่
มันคล้ายกันอ่ะ
คำสุดท้ายคำว่า ธรรมนูญ
ธรรมนูญ
ธรรมนูญโอเคถูกต้องแล้วเนาะ
ใช่
ธรรมนูญภาษากัมพูชาคือธรรมนูญ
ใช่ ก็มีประมาณนี้นะคะ คือว่าเขาก็สามารถออกเสียงได้ดีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนภาษาไทย โอเค เนาะ
ดีกว่ายูอีกอ่ะ
เจ็บคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ ไว้ไว้สวัสดี